สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ วันนี้นะครับพามาชมที่หน้างานของเรานะครับ มาดูน้องใหม่นะครับขวัญใจโคกหนองนานะครับเพิ่งได้ทำงานวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ดูนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับ น้องใหม่ของเรานะครับก็เพิ่งลงงาน วันแรกก็ว่าได้นะครับหน้างานใหม่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าวันก่อนฝนตกนะครับก็ พามาชมนะครับความคืบหน้าของหน้างานของเราในวันนี้นะครับ นะครับ เดิมทีนะครับตรงนี้เป็นบ่อเก่านะครับก็ทำการแต่ง location ใหม่นะครับให้ มันกว้างนะครับก็ขยายนะครับจากที่เป็นสระเล็กๆนะครับสองลูกนะครับก็จะขยาย หากันให้มันใหญ่นะครับ นี่นะครับเราก็ทำการ ขุด นะครับชั้นสองแล้วนะครับก็ วันนี้ว่าจะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องฝนก็จะได้เจาะสะดือน้ำนะครับวันนี้นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ จะขุดมาถึง ประมาณตรงไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปเจาะสะดือน้ำอีกนะครับ ตอนนี้ก็ความลึกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหก เมตรแล้วนะครับ นะครับสำหรับความคืบหน้าหน้างานของเราวันนี้นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาให้ชมนะครับเมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอาจจะมองไม่ค่อยจะชัด เท่าไหร่นะครับเพราะว่า นี่นะครับ ผู้รับเหมารายใหญ่นะครับ เขาก็จะมาเยี่ยมเยือนประจำนะครับไม่ว่าไม่ ทราบว่าที่ที่อื่นนะครับ จะตกเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่า ทางนี้นะครับ วันเว้นวันนะครับ นี่ครับน้องใหม่ของเรา เป็นรุ่น ห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับ นี่ครับ รุ่นห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ เอ็ม ยู ครับ คูโบต้า นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ คนขับดันจนฟันหลอหมดแล้วนะครับให้ยิ้มไม่ยอมยิ้มเลยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไป <laughs> ไอ้นี่ก่อน <laughs> นะครับยิ้มแล้วแต่ มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมไป ล้อเล่นก่อนนะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรมากมาย นี่นะครับท่านผู้ชมคนขับนะครับ คนดัน ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับ นี่ท่านผู้ชมเขาอยากเห็นตอนยิ้มนี่ <laughs> หันมานี่หน่อยอ่ะเออ <laughs> หล่อไหมครับ หล่อมากเลยนะครับ คนขับ ผมให้เขาเป็นหัวหน้านะครับ หัวหน้าให้ดูงานดูอะไร <laughs> แต่ก็ ผมก็ต้องสั่งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าหัวหน้านี่ นะครับ ยังไม่เข้าใจก็เลย หัวหน้าหุงข้าวหุงอะไรนะครับจัดแจงเรื่องน้ำมงน้ำมันนะครับ <laughs> ฝนมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย นี่ครับเป็นทีมงานของเรานะครับรวมทั้งหมดนะครับ สี่คันนะครับคันใหญ่สองคัน นะครับ คันใหญ่สองคันแล้วก็ นี่นะครับพี่ใหญ่ของเรา นี่ พี่ใหญ่ของเราแล้วก็พอดีนะครับพักเที่ยงนะครับตอนนี้นะครับพักเที่ยงฝนมาพอดีเลย ไม่ทราบว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามาหนักก็คงทำไม่ได้นะครับ คงจะ แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าฝนได้ตกลงมาแล้วนะครับก็ติดตามชมผลงานของเราในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามชมผลงานของเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ ทางทีมงานเราด้วยนะครับเพื่อ เป็นแนวทางนะครับจะได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับท่านใดที่กำลังหาข้อมูลนะครับก็ เอาไป รับชมได้นะครับรับชมรับ เก็บข้อมูลไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ